นั่งมองอยู่ไกลๆครับ บังเอิญสายตาเหลือบไปเห็นเจ้าแตงโม ผมเรียกเขาว่าเจ้าแตงโมครับ กลับงอกขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับ ลายเหมือนแตงโมมาก สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้นั่งอยู่ไกลๆเหลือบมาเห็นเจ้าบอนสีต้นนี้นะครับ ผมเรียกเขาว่าเจ้าแตงโมนะครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเหมือนกันครับเนี่ย สีเขาลวดลายเขายังกับลูกแตงโมเลยเห็นไหมฮะเนี่ย ผมก็เลย ตั้งชื่อเขาเองนะครับ ว่าเจ้าแตงโม ใบจะใหญ่มากนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะไปรื้อเขาออกมาดีกว่า เขาเคยยุบตัวหายไปแล้วนะฮะ วันนี้กลับงอกขึ้นมาใหม่ละแล้วก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะ สงสัยหัวจะใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาแล้วมาถ่ายข้างนอกดีกว่านะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับเพื่อนๆ ผมไปเอาเขาออกมาจาก ใต้ร่มไม้แล้วนะครับ ใบใหญ่มากๆครับเพื่อนๆ ลองวัดดูเมื่อกี้ประมาณ สี่สิบเซนนะครับ กี่ฝ่ามือเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าฝ่ามือครับ ส่วนก้านใบสูงเมื่อกี้วัดดูประมาณแปดสิบเซนครับเพื่อนๆ ปรากฏว่ามีเจ้าใบเล็กด้วยนะฮะ ใบเล็กนี่จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าลายก็เหมือนเหมือนอยู่นะครับ เนี่ยใบไม้ร่วงอยู่เต็มเลย เขาเคยยุบไปหายไปหมดเลยนะครับ จนไม่เหลือเลย อยู่ๆก็งอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็เหลือบไปเห็นพอดีนะครับ นี่นะอีกยอดหนึ่งมาแล้วนะฮะ สงสัยไม่แน่อาจจะมีดอกได้นะครับ สังเกตบอนสีหลายๆต้นนะครับ พอกลับ จากยุบตัวแล้วก็งอกใหม่เนี่ย แล้วก็มีใบใหญ่เริ่มแบบนี้เนี่ย สักพักก็จะตามมาด้วย ดอกนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน ลวดลายเหมือนลูกแตงโมมากๆเลยนะครับ ก้านใบสีอะไรเอ่ย ก้านใบออกจะเป็นอ่าค่อนไปทางดำนะครับ แต่ก็ไม่ดำนะครับ มีขาวๆเหลืองๆปนนิดนึงนะครับ ส่วนกระดูกใบนี่เป็นชมพูนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีลายเส้น ผ้าใบเป็นสี เขียวเข้ม แล้วก็มีเขียวอ่อนอยู่ด้านบน แล้วก็เป็นตารางแห่เนี่ยนะฮะ อยู่นะครับ สวยงามทีเดียวครับ เพื่อนๆถ้า พอจะทราบชื่อก็บอกมาบ้างนะครับผม ผมจะได้รู้อีกสักชื่อหนึ่งนะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเหมือนลูกแตงโมมากๆนะครับ ผมเคยเรียกเขาว่าเจ้าแตงโมนะครับ ตั้งชื่อให้เองนะครับ แต่คิดว่าเขาก็คงน่าจะมีชื่อของเขานะครับ น่าจะเป็นบอนโบราณ หรือมันเกิดจากการผสมระหว่าง หลายๆอย่างนะครับ ดูเหมือนเขาก็คล้ายๆเหมือนมีอีเหนา เหมือนมีเจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงไกเซอร์ อะไรพวกนี้ปนๆอยู่นะครับ คล้ายๆนะครับ ด้วยสีด้วยลักษณะใบนะครับ แต่ใหญ่มากนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแล้วมีใบแบบนี้สักห้าหกใบนะครับโอ้โหคงสวยน่าดูนะครับผม นี่นะครับสะดือ ใต้ใบก็จะเป็นสีเขียว ไม่มีสีนะครับ สวยงามนะครับ พอดีเหลือไปเห็นนะครับ ก็เลยลองมาถ่ายเพื่อนๆดูมาแชร์ให้ดูนะครับ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้เจ้าแตงโมก็คงแค่สั้นๆ ดูลักษณะโดยรวมของเขานะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆรู้จักชื่อเขา ช่วยบอกในความเห็นหน่อยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผม วันนี้บ้านสวนลุงติ่งก็ลาไปด้วยเจ้า บอนสีคาราเดียมไบคัลเลอร์ ที่มีลวดลาย เหมือนเจ้าแตงโมต้นนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ